ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคาร กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านครับตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้นะ ถือเป็นสัปดาห์แห่งความโชคดี ในเรื่องของการเงิน โชคดีในเรื่องของการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีตุล และ โชคดีอยู่บนเงื่อนไข อยู่บนเขาเรียกบนบริบทที่ว่า แม่งติดต่ออะไรก็สำเร็จ นะครับบางอันเราไม่อยากได้เหมือนกับมาให้เราแบบฟุกๆเลย ฉะนั้นสัปดาห์หน้าจันทร์ที่27มิถุนายนถึงอาทิตย์ที่3กันยายน3กรกฎาคมนั้น ถ้าไม่นับวันจันทร์นะถ้าไม่นับวันจันทร์วันเดียวนะนอกนั้นถือว่าชาวลัคนาราศีตุลจะติดต่ออะไรก็สำเร็จได้โดยง่าย จะปิดจ็อบปิดการขายคุยกับลูกค้าไว้แล้วครึ่งๆกลางๆก็จะสำเร็จได้โดยง่าย หรืออะไรที่เราเคยติดต่อไปก่อนหน้านี้แล้วมันพลาดหรือมันตกลงแล้วมันไม่เข้าใจกันก็จะกลับมาคุยใหม่ให้มัน success ยิ่งขึ้น นะครับ อย่ากันนั้นเลยชาวลัคนาราศี ตุล นะ วันพฤหัสวันศุกร์ นะพุธพฤหัสศุกร์3วันนี้เป็น3วันที่ดีมาก พุธพฤหัสศุกร์3วันนี้เป็น3วันที่ดีมาก ติดต่ออะไรก็จะสำเร็จสำฤทธิ์ผลฉะนั้นในสัปดาห์หน้าเนี่ยถ้าคุณจะติดต่ออะไรที่เป็นเรื่องเงินเงินทองทองให้ยึด3วันนี้ไว้เลยคือพุธพฤหัสศุกร์ นะครับวันจันทร์ไม่ค่อยดีนะวันจันทร์ ลาพักร้อนได้ลาไปเลยหรืออะไรที่ต้องติดต่อสำคัญสำคัญท่านเลื่อนได้เลื่อนไปเลยไม่สำเร็จหรอกเชื่อเถอะติดนู่นติดนี่แม่งเอ้ยวันจันทร์นะไปดูให้ดีนะชาวลัคนาราศีตุลนะครับ วันอังคารอาจจะต้องมีการเดินทางสั้นๆเพราะงาน พุธพฤหัสศุกร์3วันนี้ดีมากเป็น3วันแห่งความสำเร็จเป็น3วันที่จะโชคดีเรื่องเงินหรือใครที่จะเริ่มต้นอะไรสักอย่างหนึ่งโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่คุณเถอะวันพุธพฤหัสศุกร์ถือว่าดีมาก วันเสาร์และวันอาทิตย์2วันนี้มันจะไปเกี่ยวกับเรื่องของความรักแล้วก็เรื่องรักๆใคร่ๆซะส่วนใหญ่ ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีตุลแล้วคุยกันมาพักหนึ่งแล้ว นะครับยังไม่รู้ทิศทางจะไปทางไหนผมว่าวันเสาร์และวันอาทิตย์2วันนี้น่าจะคุยกันเข้าใจขึ้นหรือว่าพอจะรู้แล้วว่าเรา รู้สึกกับเขาอย่างนี้แล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเราน่าจะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกลับมานะครับส่วนคนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้ว ความสัมพันธ์ก็น่าจะโอเคขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาแต่ดูเหมือนกับว่าชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยในโครงสร้างดวงของเขาเนี่ยต้องอธิบายให้ฟังว่าไอ้ดาวคู่ครองของคุณมันไปได้เกษตราธิบดีมันก็ดีในประการที่หนึ่งแต่มันไปอยู่กับราหู นะครับช่วงนี้กิเลสปลุกใจไฟกำดัดพอสมควรเลยนะครับ และ ชัดเจนมากผู้ชายชาวลัคนาราศีตุลช่วงนี้อาจจะอยากไปกินนอกบ้านนะ แปลกมากๆเลยแล้วก็ผู้หญิงชาวลัคนาราศีตุลดูเหมือนกับช่วงนี้อยากจะบริหารเสน่ห์สุดๆไม่รู้เป็นอะไรไปดูกันให้ดีก็แล้วกันยังไงก็แล้วแต่ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดี
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID masterming 6666
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล